วันนี้นะคะ ออมนะคะก็จะมา cast นะคะ ก็มีเกียร์เข้าผิดนะคะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะไว้เล่นให้ดูนะคะ ก็เป็นเรื่องของจูจูจูไม่บอกละกัน วันนี้เราจะมาเล่นเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะ ก็คือช่อง See eyesme นะคะ ช่อง See eyesme นะคะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่องออมนะคะ นี่จะเป็นให้ทายว่าบ้านไหนของ See eyesme เนย See eyesme แล้วก็ของออม ของ See eyesme ก็จะเป็นสระน้ำนะ ความจริงออมว่าจะซื้อสระน้ำแต่ว่าหาไม่เจอนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูบ้านของออมกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะมีรถอยู่หนึ่งคันนะคะ นี่เริ่มซีรีส์ใหม่เลยนะคะ เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เข้ามานะ นี่นะคะ เป็นบ้านรวมๆนะคะ ไม่มีหมาไม่มีอะไรนะคะ เข้านี่จะเป็นประตูบ้านแบบใหญ่ๆนะคะ เข้ามาก็จะมีหนังสือสามชั้นแล้วเอ้ยมีอยู่สามตู้นะคะ แล้วก็มี นี่นะคะ เก้าอี้แล้วก็มีที่เก็บของนะคะทำอะไรได้บ้างเนี่ย แล้วก็เป็นสามารถ turn on ได้เปิดแทนไฟได้นะคะ เข้ามาอีกนะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ก็จะใหญ่นะคะ เป็นเก้าอี้ใหญ่ๆ โซฟาใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นทีวี แล้วก็ออมชอบเป็นทีวีนะ มันมีช่องอะไรอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยน่ารักมันโอเคดี แล้วก็เป็นคอมสองหัว อย่างก็ที่เขาบอกนะคะสองหัวยังดีกว่าหัวเดียว อันนี้สองจอยังดีกว่าจอเดียว <laughs> เข้ามาอีกนะคะ ก็จะเป็นห้องกินข้าวค่ะ แล้วก็มีเป็นต้นไม้นะคะทำอะไรได้มั่งเอ่ย ไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นห้องครัวนะคะ อันนี้เป็นสไตล์ดำแบบดำขาวนะคะ เข้ามาอีกค่ะ จะเป็นห้องน้ำแบบดำขาวค่ะ เดี๋ยวขอย้ายอ่างอาบน้ำหน่อย ไว้นี่หน่อยแล้วกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ก็จะมีกระจกด้วยนะคะ Share the world คืออะไรอ่ะ เรามาลองดูกันนะคะ กลัวหน้าในกระจกอ่ะ น่ากลัว ออมถามอะไร ยืนคิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้าน See eyesme กันนะคะ See eyesme เรียกชื่อว่าเนยนะคะ เป็นเพื่อนรักเรานะคะ นี่ค่ะจะเป็นบ้านของ See eyesme นะคะ นี่ก็จะมีสระน้ำอยู่สองอันนะคะ หรูมากๆ เดี๋ยวเรียกออมาดูเป็นเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวคุย ตอนนั้นเป็น good friend ตอนนี้จะกลายเป็น best friend กันนะคะ เดี๋ยวให้คุย แล้วก็มีหมานะคะ ชื่อว่า ลาเต้นะคะ เพราะว่าหมาของเนยนะคะ ชื่อว่าลาเต้นะคะ เป็นหมาพันธุ์นี้เลย หมาพันธุ์อะไรอะ ลืมเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูเหมือนกันนะคะ ที่มันตรงนี้นะคะจะเป็นประตูนะคะ สามารถเดินออกได้ มีสระน้ำสองฝั่งเลยนะคะ เล่นได้ แล้วก็นี่จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะหรูๆ เข้ามาอีกนะคะ ก็จะเป็นแบบห้องทำงาน มีรูปภาพนะคะ แล้วก็มี ห้องอาบน้ำนะคะ จะเป็นแบบไทยๆเลยนะคะ แล้วก็มี น้ำตกนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว ให้ มาล้างจานหน่อย ใครล้างจาน เอ้า ออมล้างจานแทน มาบ้านเพื่อนเนาะ แล้วก็มีต้นไม้อยู่กลางบ้าน มีชั้นวางของ ชั้นวางหนังสือ นี่เป็นห้องครัวหรูนะคะ มีโต๊ะให้นั่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ความจริงนะคะ ออมว่าออมจะย้ายมาอยู่นี่นะ แต่ว่าออมขอไม่ย้ายมาอยู่เลย เดี๋ยวออมมาลบเตียงออกดีกว่า ตอนแรกว่าจะมาอยู่เป็นเพื่อนของเนยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมี กระเป๋าเดินทางของนี่ด้วยนะคะ ถือว่าบ้านนี้หรูมากๆเลยนะคะ สุดยอด เดี๋ยวเราให้พวกนางมาว่ายน้ำพร้อมๆกันเลยนะคะ อ๋อ มาว่ายน้ำกันสิ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวให้มาว่ายน้ำกันเนาะ เย็นๆสดชื่นนะคะ บ้านเนย See eyesme ส่วนใหญ่นะคะมันจะให้ว่ายฝั่งนี้มากกว่าเนาะ ไม่ค่อยให้ว่ายฝั่งที่มันเป็นเบาะนั่งสีฟ้าเลยอะ รู้สึกว่าชินกับเบาะฝั่งนี้มากกว่า แต่ว่าถ้าบ้านเรามาค่ะมีแบบนี้นะคะ ก็ควรจะแบบมีประตูหน้าจกหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเป็นออกประตูกระจกหน่อยนะคะ ถ้าเป็นออกมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่า เวลาหิวก็เดินเข้าไปเลย นะคะ สำหรับ part แรกนะคะ เดี๋ยวออมจะมาทำอาหารกินกันดีกว่า cooking เลยนะคะ มาเพื่อนมาบ้านชีก็ทำอันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ ออมทำอ่ะ เดี๋ยว กินกันเลยนะคะ เนย นี่เนยมากินสิเหนื่อยตั้งนานแล้วนะว่ายน้ำอ่ะ ใช่ใช่ หิวแล้วแหละดีนะที่เธอมาทำให้ฉันน่ะ ยังไงคงเป็นลมคาน้ำเหมือนตอนเด็กๆแน่ๆเลย ฉันขอลองชิมฝีมือเธอหน่อยนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยเนาะ ขอบคุณจ้า ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่บ้านฉันอะฉันยังไม่เคยทำอาหารให้ใครกินนอกจากตัวเอง ตลอดมาฉันก็คิดว่าฉันอร่อยนะแต่ฉันไม่แน่ใจทำให้คนอื่นกินอะตัวเนี้ย เธอก็มากินแล้วเธอบอกว่าอร่อยฉันก็ภูมิใจแล้วแหละ รอเดี๋ยวเราไปออฟฟิศกันไหม ไปหาเจ๊จริงด้วย เอ้ยไปหานะจริงด้วยแล้วก็พี่ๆเอาไหมล่ะเอ้ยไปหาเจ๊จริงกับน้องๆไหมล่ะ โอเคนะคะที่เมื่อกี้ออมบอกว่าไปหา นะจริงกับน้องๆก็คือโบนัสก็คือเป็นน้องเรานะคะแล้วก็บุ๋มก็เป็นพี่เรานะคะก็คือออมนะคะอยู่ป.5 นะคะโบนัสอยู่ป.4 ออมอยู่ป.5 บุ๋มสกุชอยู่บุ๋มทอยชาแนลอยู่ป.6 นะคะแต่ว่าออมเรียกบุ๋มทอยชาแนลเป็นเพื่อนกันเท่านั้นนะคะก็เลย เนาะ ว่าแต่ฉันยังไม่เคยรู้จักน้องของเธอเพื่อนของเธอเลยนะออมสิน ฉันพาไปรู้จักแน่ นานาจริงอ่ะเธอรู้จักเขาด้วยเหรอใช่เรารู้จักนะ งั้นเนยหาเราไปดูได้ไหมว่าเจ๊จริงเป็นใคร นะจริงเป็นใคร ได้สิแต่ความจริงเราไม่ค่อยเรียกนะจริงหรอกนะเราชอบเรียกว่าเจ๊จริงอ่ะโอเคเรารีบกินแล้วไปออฟฟิศเจ๊จริงกันเถอะ ฉันล้างเองนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ฉันไปรอหน้าบ้านนะจ๊ะ แต่จ้าเดี๋ยวไปเล่นกับหมาเธอรอนะ อุ๊ยกดผิด อยากให้หมาว่ายน้ำมาแต่ว่ามันลงไม่ได้อยากให้หมาว่ายน้ำด้วย หวัดดีจ้าลาเต้ อัง เป็นไงล่ะอยู่บ้านใหม่ อ้วนตุ๊บเลย เจ้านายให้กินอาหารเยอะนะสิ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเจ๊จริงหรือน้าจริงของเนย See eyesme กันนะคะ ก็ขอให้เนยนะคะ เป็นหลานหรือพี่น้องกับเจ๊จริงแล้วกันนะคะ ไม่ได้มาออฟฟิศนี่นานเช่นกันนะคะ เราจะเรียกแต่ผู้หญิงมานะคะเพราะผู้ชายเขามีร้านมีอะไรของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็มี Aom Chan ในซีรีส์เก่าด้วยนะคะ ก็เรียกโบนัสอะไรพวกนี้มาด้วยเนาะ ส่วนตัวละครใหม่นะคะ เราขอยังไม่เรียกเขามาเนาะ เดี๋ยวตื่นเต้นหรือเปล่าจะไม่รู้ นี่ เนย ออมสิน ออมสิน เนี่ยแหละ ร้าน เนี่ยแหละ ร้านของเจ๊จริง <laughs> จริงอ่ะ ฉันอยากรู้จังเลย ส่วนเธอก็แนะนำโบนัสอะไรให้ฉันรู้จักด้วยนะ ใครจ้ะ ไปโดน
แต่ก็ล้มอีกอะ มันใหญ่ไหม
คนเสื้อสีแดงอ่ะ เขาชื่อว่า Aom Chan นะ เป็นในซีรีส์เก่าอ่ะ แล้วก็คนที่ใส่เสื้อสีชม สีม่วง สีม่วงคือโบนัส ส่วนคนใส่เสื้อสีชมพูชื่อบ่มทอยชาแนลนะจ๊ะ หรอ บริษัทนี้ใหญ่จริงเลยนะ ร้านเจ๊จริงเธอน่ะ เราลองไปเล่นโน้ตบุ๊กกันดีไหม เจ๊จริงคงไม่ว่าหรอก เอาสิ มาเล่นเกมแข่งกันไหมล่ะ โอเคนะคะ เราจะให้ทั้งสองคนนะคะ ไปเล่นเกมกันนะคะ เช็คเมลแล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็นเช็คเมลแทน เจ๊จริง นี่นะคะ อุ้ยแมวน่ารักจุง เล่นกับแมวไหม โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้าใครอยากให้เล่นบาร์บี้เร็วก็คอมเมนต์บอกได้ค่ะ